มาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่ 11 ของฤดูกาล 2020 ถึง 2021 กันนะครับโดยลงเตะเป็นนัดมันเดย์ไนท์ในคืนวันจันทร์ที่ 7 ธันวาคม 63 พร้อมทั้งอัปเดตอันดับตารางคะแนนและอันดับดาวซัลโวล่าสุดเราไปติดตามกันเลยครับณ ทรรศบอล ทีวี สำหรับนัดมันเดย์ไนท์ของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่ 11 ของฤดูกาลที่ลงเตะในวันจันทร์ที่ 7 ธันวาคม มีลงเตะกันเพียงคู่เดียวนะครับโดยผลปรากฏว่าไบรตันเปิดบ้านแพ้ให้กับเซาท์แธมป์ตันไป 1-2 และจากผลการแข่งขันเราไปต่อกันที่อันดับตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกกันต่อเลยนะครับ อันดับตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกล่าสุดหลายทีมก็ลงแข่ง 11 นัดกันไปแล้วนะครับมีเพียงบางทีมที่ลงแข่ง 10 นัดและบางทีมอยู่ที่ 9 นัดนะครับอันดับที่ 1 จ่าฝูงท็อตแนมฮอตสเปอร์มี 24 คะแนนเท่ากับรองจ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลส่วนลูกประตูได้เสียของท็อตแนมฮอตสเปอร์ดีกว่านะครับอันดับที่ 3 เชลซีมี 22 คะแนนอันดับที่ 4 เลสเตอร์ซิตี้ 21 คะแนนอันดับที่ 5 เซาท์แธมป์ตัน 20 คะแนน อันดับที่ 6 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแข่งอยู่ที่ 10 นัดมี 19 คะแนนอันดับที่ 7 ทีมร่วมเมืองอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่แข่งอยู่ที่ 10 นัดเท่ากันมี 18 คะแนนนะครับ ส่วนทีมที่มี 17 คะแนนไล่ไปตั้งแต่อันดับที่ 8 เวสต์แฮมยูไนเต็ดอันดับที่ 9 เอเวอร์ตันและอันดับที่ 10 วูฟแฮมป์ตันวันเดอร์เลอร์นะครับ มาดูกันต่อที่ข้างล่างของตารางคะแนนนะครับอันดับที่ 11 คริสตัลพาเลซมี 16 คะแนนอันดับที่ 12 แอสตันวิลล่าแข่งอยู่ที่ 9 นัดมี 15 คะแนนอันดับที่ 13 นิวคาสเซิลยูไนเต็ดแข่ง 10 นัดมี 14 คะแนนเท่ากับอันดับที่ 14 อย่างลีดยูไนเต็ดที่แข่งไปแล้ว 11 นัดนะครับอันดับที่ 15 อาร์เซนอลมี 13 คะแนนอันดับที่ 16 ไบรตันมี 10 คะแนน อันดับที่ 17 ฟูแล่มมี 7 คะแนนมาดูพื้นที่โซนตกชั้นกันบ้างนะครับอันดับที่ 18 เบิร์นลีย์แข่งอยู่ที่ 10 นัดมี 6 คะแนนเท่ากับอันดับที่ 19 อย่างเวสต์บรอมวิชอัลเบียนที่แข่งไปแล้ว 11 นัด และอันดับสุดท้ายอันดับที่ 20 เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมี 1 คะแนนนะครับ ปิดท้ายกันเช่นเคยที่อันดับดาวซัลโวพรีเมียร์ลีกล่าสุดอันดับที่ 1 ยังคงเป็นโดมินิก เคเวิร์ตลูอินจากเอเวอร์ตันยิงไปแล้ว 11 ประตูตามมาด้วยอันดับที่ 2 ซองฮึงมินจากสเปอร์ 10 ประตูส่วนอันดับที่ 3 ร่วมมี 2 คนนะครับโมซาลาจากลิเวอร์พูลและเจมี่วาร์ดี้จากเลสเตอร์ต่างยิงไปคนละ 9 ประตูเท่ากันส่วนอันดับที่ 5 ร่วมก็มี 2 คนนะครับแพทริกเบนฟอร์ดจากลีดและแฮร์รี่เคนจากสเปอร์ยิงคนละ 8 ประตูเท่ากัน และทั้งหมดนี้ก็เป็นผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนัดมันเดย์ไนท์ในคืนวันจันทร์ที่ 7 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ และฝากเพื่อนๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับของทีมไหน สามารถให้กำลังใจทีมรักของเราได้ ด้วยการเขียนเชียร์ที่คอมเมนต์ด้านล่างของคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์กันมาเยอะๆเลยนะครับ แล้วเราจะไปพูดคุยกันต่อในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ ส่วนโปรแกรมถัดไปของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกจะลงเตะต่อเนื่องในสุดสัปดาห์นี้นะครับ เราก็จะติดตามโปรแกรมการแข่งขัน แล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆก็สามารถติดตามได้ที่ช่องของเรา เช่นเคยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ